เนี่ย
ฝนตกเหรอ
เออ
ที่ฝนตกอยู่เหรอ
ก็กูบอกแล้วนะน้ำจะท่วมบ้านกูแล้วเนี่ย กูไม่อยากจะตก
โบวี่ฟังอะไรเนี่ย อามิงมาแล้ว ฝนตกหนักปะ หนักเหรอ เล่นเกมอะไร แล้ว บอก
Out of gas! I'm pulling over!
อยู่ดีๆนะอย่า ล่วง
Fuck.
We'll grab some diesel and get back here.
แล้ว นั่งมาแล้วเ รือน้ำมันก็หมดไง
Oh, that's a ten thousand gallon tank, ain't you?
เขาเรียกว่าชีวิต มันจะสวย
You hauling that back?
มีเรื่องให้สนุกตลอดเลย มาแล้วกินมะขามดีกว่า
So, what are we doing?
Can't see shit from here.
มาค่ะ
Let's just find high ground and see what we got.
เอาไป
Low and silent.
We can get through those tram cars.
อะไรนะ โบหลุดเหรอ
Oh my god.
กดที่สีเขียวบน ซ้าย
Oh, this is recent.
อืม แล้วกดที่อาโบ
Helicopter!
It's headed over the river.
โอ้โหโอ้โห โอ้ โหมันตบ
Helicopter's making a landing on that building across the river.
กูสองทีอะเป็นข้อ
Shit! Can we make it over there?
I saw a bridge as we came in.
ก็น็อกแล้วอะ
โอ้ยเพื่อนมึงน็อกแล้ว
<laughs> อ้าวเพื่อนมึงน็อกแล้วอะ
จำได้กูต้อง save
บอกแล้ว hard อะไอ้ hard mode อะ
มามาเนี่ย
Anybody got a med kit?
I'll take one.
ไอ้เหี้ยโอไบอัน
Stay sharp! We got a creeper!
ไปงุ้น
ตัวปืนสั้นมา
ไปไปไป
Heads up!
น็อกแล้วอะ
Creeper!
กูทิ้งเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ย
You got a better idea? Keep moving.
โอ้ยไปไหนอะ
เนี่ยตามลูกศรไป
ใครน็อกอะ
เพื่อน
แองเจิล มาปล่อยมันเถอะเดี๋ยวแองเจิลก็เกิด
ปล่อย แองเจิลก็เกิด
Reloading!
รีกระสุนปืนตรงไหนวะเนี่ย
This Humvee's our way to the street!
เพื่อนทั้งหลังแล้วมึงนะโอ้โห
I see a second helicopter. Could actually be evac. Stay together. Close. Keep going. Something shady, we bail.
แล้วเพื่อนอยากได้ med kit คือกูก็ไม่มีไง
Reloading!
อืม
This bridge is probably taking some hits.
Look out for the spitball! I'm guessing we lost the Bronx by now.
Army ain't trained for this shit.
นี่ นี่นี่มี med kit อยู่อันนึงนี่
Got mountain of Zeke I just hauled my ass over says otherwise.
นี่นี่
Med kit!
เห็นไหมแองเจิลก็เกิดพอดีเลย
We got them all.
All right, let's do this.
หมดเลยกระสุนกูเมื่อกี้เนี่ย
Let's go. Moving out to the bridge.
เหมือนกันบอแบะเลยเนี่ย
มึงอยากเกินไป
ไอ้เหี้ยระเบิด
We got a full congregation down here. Try not to stir 'em up.
Loading ammo!
อิจฉาพวกมึงที่มีระเบิดว่ะ
กูก็ไม่มีแล้วกูเอาโดรนมา
กูต้องเป็นสตันกันนะมึงเห็นกูไหมเนี่ย
เฮ้ยโอไบอัน
กูไปกันเอง อืมอืม มารอดรอดมาดวลกูมึงอะ
ปีนขึ้นมา
ดวลกูพวกมึงอะ
โอ้โหโอ้โหถามโอ้โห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 
ดวลกูพวกมึงอะมาขึ้นมา ขึ้นมา
ว่าเขาเล่น hard เนี่ยบางทีอาจจะต้องมี medic แล้ววะ
ขึ้นมา
มีสาย medic วะสักคนสองคนวะ
ขึ้นมา ใช่ไหม ขึ้นมา พร้อม กูต้องเล่น safe จัดเลยห้ามแตะตัวเป็นเด็ดขาด อืม เอ้ามันปีนขึ้นไปเนี่ยกูจะปีนตามผีปีนไม่ได้โอ้ยกูต้องวิ่งกลับอ่ะ
Check this out.
โอ้โหเต็มตัวกูเลยไอ้เหี้ยกระสุนเนี่ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ้ยแล้วเพื่อนน็อก ตามเพื่อนน็อกช่วยเพื่อนหน่อย
ยิงเคลียร์ก่อนเลย ตุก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 
ไอ้ถามมึงอย่าขวางปลายปืนดิ
<laughs>
กระสุนมันยิงแรงๆอยู่
ไม่เจ็บไม่เจ็บมึงชวนกูปะล่ะมึงอะหืม หืม
Anybody else? She won't be spitting any.
หืม กู ผีดูดมีด โอ๊ตเพื่อนมันรีบเก็บอะไรใหญ่เลย
It's out of gas.
โอ้โหเกลี้ยงเลย
ยา
One of ours is down!
แล้วใครฮิวกูวะเนี่ย
We're hoping you got room in those choppers.
โนโนไม่ต้องฮิวโนโนโน
เพื่อนมันจะฮิวมัน กู
ใครน็อกวะนะ
Bull's finally down.
คนเดิม
You're good. You're good to go.
มึงลำชุยฉายใส่กู
ใช่ไหม โอ๊ตกูหมดแล้ว
อะไรนะ
กูไม่มีอะไรจะสู้ละ
กระสุนก็เหลือสี่สิบสองนัด
กูมีมีด คู่ใจของกู
ปาดปาด
ห้ามพลาดเลยนะเหี้ยอะไรตกใจสีแดงๆกูนึกว่าปืน
นี่นี่เข้าข้างในนี่
โอ๊ตเก็บของก่อน
Fire. Look past there.
มีอะไรไหมอ่ะ
อุ้ยโอ๊ตหนู
ไอ้ทาม
ไอโอ๊ตหนู
นี่
Can't get it off!
ไม่รู้กูหนีแล้วไอ้สัสหนูด้วย
Somebody help.
ขนลุก
ไอโอ๊ตหนู
I see mines.
ไอ้ทามโดนหนู
Help.
ไอโอ๊ตหนู
I'm on the ground.
เฮลไอโอ๊ตเพื่อนโดนหนู
Help.
Hey, someone give him a hand!
Meds.
ภาคนี้โหดนะมึง
I need meds. I'm down. Not gonna make it.
เอา
You're all right. That's it.
Help me!
Up you go.
ให้มัน ให้มันไปตอมทีละคน นี่ต้องแบบ
I can't get up.
หนูอะ
หนูมันโหด
หนูตัวเดียวล้มสามอะบอกเลย
มึงมีระเบิดไหมอ่ะมันต้องระเบิดอ่ะ
กูเอง
อืมอืม จบไอ้เหี้ย
Creeper on the loose!
ไป
We got a bomber!
บอมเมอร์
That screamer!
Gas bag!
เปลี่ยนปืนก่อนปืนหมด
Get back!
Gas bag down. Watch
มึงระวังป้อมปืนได้ทำระเบิดเต็มพื้นเลยนะ
เปลืองกระสุนที่ผ่าน
We gotta shut him up!
What do we have here?
โอ้โหเร็วเลยนะอีดอก
กูเทให้ตัวเองก่อนเลย
We gotta get in the elevator now!
มาแล้ว อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมึงยิงได้เหี้ย มาก
Screamers calling more!
Take cover!
เอาไป
Auto turret! I need everyone to get together.
โอ้ยไอ้โหดีนะกูกดพอดีอะไอ้เหี้ยใจหายเลย
ไปเลย กูใจหายกูยังใจหายเลย
Captain, the civilians are here. They're armed.
อ่ะ set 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 เฮ้ยอย่า
ไหนไหนไหนขอยาหน่อย
I need every able gun defending the hospital until everyone's out.
ไหนยา
They can get in from anywhere.
กูเอามาแล้ว
Simple but effective.
Anybody want a defense kit?
อืมทหารมันก็ยืนเฉยๆไม่ให้กูช่วยเลย
Dan had the right idea.
เอ้ย
Stock up and sit it out.
ไม่ช่วยกูเลยเหรอ
ป้อมปืนเนี่ยตั้งไหนดีวะ
Son of a bitch is probably breaking open a cold one as we speak.
ตั้งสี่แล้วกัน
fifty cal ready to blast.
Welcome home.
เอาเอาอันนี้ขึ้นไปไหนเนี่ย
กูไม่มีเน็ตกินแล้วไอ้สัส
กูเดินมาได้อันเดียวเมื่อกี้อะเพื่อนไปเก็บอะไรก็ไม่รู้อะ โอ๊ยกูไม่ได้เก็บกระสุนมาเหรอวะ
มึงก็เก็บดิกล่องรีมีนี่
แม่งเลย กระสุนเหลือสิบเอ็ดนัดกูก็ว่าอะไรมันมันมัน
เนี่ยกล่องรีมันอยู่ไหน
อืมไม่ได้เก็บจริงด้วย
ปืนเฮียนี่ฟิวเลย
อันนี้ทำอะไรได้
พร้อมยัง
พร้อม
อ่า
อะไรล่ะเนี่ย
โฟกสีมึงเล่นสิ
ไอ้เหี้ยเหลือสามลูกแล้ว
เดี๋ยวมันจะมา
<laughs> เหลือสามลูก
มาทางนู้นอ่ะน่าเดี๋ยวมันจะมาทางนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึงยิงอีกแก
Get ready!
ใครยิงไม่ใช่กู
แต่มึงรอเลยนู่นนู่นมันมาทางนู้นเลยมาทางนู้นไป มาทางนู้นไป
อ้าวแล้วมึงเซตผิดปะผิดทางเหรอ
เปล่ามันมันตั้งไว้อยู่แล้ว
อืม
มันมาเป็นทางอยู่แล้วไงทางแต่ละทาง
อืม แนวเดียวกันอะไรเงี้ยนะ
เออ
กูเอง ไอ้เหี้ยใครยิงระเบิด
กูไปเปลี่ยนปืนด้วยว่ะไอ้เหี้ย
โหกูดับเลย
เล่นอย่างนี้เมื่อยมือว่ะไอ้เหี้ย
มาด่วนปะล่ะด่วนปะล่ะ
Took down the infected.
มาดิ
Reloading! Who wants more?
ให้มันสมกับอัพเมลีหน่อย
Take out the bomber!
กระสุนหมดกูมาเติมกระสุนในปืนอยู่
Oh my god.
ไปไปเข้าตึกเข้าตึก
อ้าวหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวมันจะให้ทำ quest อะไรสักอย่างเลยกูจำไม่ได้หรอก เหี้ยเต็มเลย โอ้เต็มเลยทำ
คิด
Bullets on.
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยมันแอบตบกู
Defense position เหมือนเดิม
หน้ามืดแหละ
ข้างบนข้างบน ไปตามที่ mark อะ
เข้าไงไปไง
We gotta shut him up.
ปืนอะไรวะเนี่ย
I'll take what I can get.
มึงไปไงกันอะ ผมเหนื่อยหอบ ไอ้หมาไอ้ไอ้ไอ้โอ๊ตโอ้โหไอ้โอ๊ต เยอะมากเยอะมากหน้าต่าง
อะไรวะ กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว อย่ามาขึ้นมาได้ยิงมัน
Anybody else?
คือมึงมีปืนกลติดอยู่ตรงเนี้ยแต่มันไม่ทันแล้วอะ โอ๊ตกลัวไม่ work ละ ส่วนเมเรียกูเหรอ
กูจะน็อก กูจะน็อกไอ้เหี้ย
Reloading! Who want more?
มา มาดิมาดิ โอ๊ตมึงไปไหนอะ
เพิ่มยาดิเหี้ยตาย
ไอโอ๊ต
Gas bag moving in.
ช่วยหน่อย พิษเข้าตา
โอไปอันมา
โอ้โหหน้ามืดเลยกู
ไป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  ไปทำไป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 
ไปไหนอะ พูดอะไรเกรงใจเลือดกูด้วย
ขึ้นลงยังไงวะเหี้ย
มึงเห็นเลือดกูไหม
ไปข้างนอกอ่ะ
นี่ไงกลับมาที่เดิมนี่ไง
Loading ammo!
โอ้ถามมีเหี้ยเยอะเลย
โอ๊ต นี่ไงได้ใช้แล้วปืนพกกูอะ
ใช้เร็ว
Anybody else?
โอ้โหแฟนคลับเยอะเลยวะ
ไอโอ๊ตโอ้โหตีทีเดียวร่วงเลยใครมายืนใช้ปืนพกข้างกู
กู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 
คือมึงชุบกูมาเลือดกูเยอะกว่าเมื่อกี้กูอีกอะ
ไอ้น้ำเพื่อนโอเบอันมา
กูมีสตันกันแปะ
โอ้โหยิงได้ตัวน้อยมาก
เห็นไหมเห็นไหมยืนดิ้นยืนดิ้น
Wolves finally down.
ปืนเที่ยนี่มันทำอะไรได้วะ โอ้โหโอ๊ตที่ผ่านแล้ว
โชคดีเจรยุทธ์ โชคดี
กูขับ
โชคดีเจรยุทธ์
เห็นไหม แล้ว
รอแป๊บนึง
เฮ้ยมีคนเข้ามาช่วย หลังมึงโอเบียนอ่ะ
กูไง
Thank you.
ไอ้เหี้ยโอเบอัน โอ้โห แฟนคลับมาขอลายเซ็นเยอะจังวะ
ทหาร
อุ้ย
กูอยู่กับปืนดีกว่าน่าจะปลอดภัย
Loading ammo!
กูซ่อมด้วย กูรู้สถานที่ปลอดภัยแล้วโอ๊ต
Help!
กูซิด โอ๊ตตายเลยอ่ะใครตายวะ
Reloading!
โอ้โหโหโหไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงจะเข้าไปชุบมันยังไงไอ้เหี้ยควันแม่งแบบ ว่า ไอ้ไทม์มึงยิงกูมึงยิงกู
We've got a man down! Hang on. Gonna be okay. Patched up.
ไอ้เด็กเหี้ย
โอ๊ตกูตัวบิด โอ๊ต
เอาไทม์ เอาไทม์มึงกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว
โอ๊ต <laughs> ยื้อไว้ยื้อไว้โอ๊ตมึงไปไหนก็ได้ยื้อไว้สี่สิบวิกูจะเกิด
โอ้มึงอะ
สามสิบห้า สามสิบ ยี่สิบโอ๊ต มึงทำได้
Bulls down!
เนี่ยตอนแรกกูมายืนตรงเนี้ยโอ๊ตกูว่าปลอดภัย
ไอ้ไทม์ protect นี่แล้ว
โอ๊ตเทคอะไร
เอามันคือ protect
เข้าปืนเข้าปืนเนี่ย สามสองหนึ่งกูมาแล้ว ไอ้พวกที่เคยทำกูไว้
Anybody want seconds?
วันนี้กูกลับมา
โอ้โหไอ้เหี้ยยิงตั้ง นาน
Bull's gone.
ไปสับสวิก
Electric grid reset.
ไงล่ะไงล่ะ
สุดหมดยิงจนหยดสุดท้าย
ให้ปืนระเบิดนี่คือมันทำอะไรนะ
Fitting anymore.
เฮ้ยโอไปอ่ะ
โอ้ยข้างหลังมา
ตาม มันขับมาอีกแล้ว
โอ้ไปอันมึงตายถูกทีโอ้โหเขียว โอ๊ตยิงปืนโค้งดิ
ไปไป ตามไปเร็วรวม
อ้าวไปไหนอะ
เนี่ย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 รวมรวมรวม
ระหว่างที่พวกกูยิงกันแทบตายมึงกอดอกอยู่ข้างใน
กูโดนอะไร กูโดนเพื่อนยิงอีกแล้วไอ้สัตว์
พี่เอง <laughs>
<laughs> กูว่าหลังกูติดกำแพงแล้วนะไอ้
พี่เอง มันยิงกันรถด้วยเหรอวะ มีรถ
โอ้ยน้ำ
ไม่กู
<laughs> กูโดนอะไรอ่ะ
จะให้มึง เลือดมึงจะหมดไงกูจะให้มึงขึ้นมาข้อหนึ่ง
อ๋อ
<laughs>
ไอเด็กที่อ่ะ
เทคนิค
มา อยู่ในวง
ไม่เข้าอ่ะ
เพื่อนมึงไม่เข้า กูไปงั้น
Bull's gonna charge!
โอ้ยโอ๊ตโอ๊ตกูเขียว
ไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนเป็นอะไรไม่เข้า โอ้ย
ตรงนี้มานี่แล้ว
เร็วไอ้เหี้ยมันไม่มา กูว่าจะแพ้เพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไม่ไม่ยอมเข้าวง
เฮ้ย come on get in the safe zone hey my friend โหมึงไม่เข้ามึงก็ตายห่าอยู่ข้างนอกไอ้หายนี่แน่นี่แน่กูซ้ำด้วย
ไอ้เหี้ย นี่แน่กูซ้ำด้วย
มึงจะไปชุบกันทำเหี้ยอะไรล่ะหื
แล้วยาว
ถูก <laughs>
โอ้โหหนักเลยทีนี้ โอ้ย ว้า
โอ๊ต
ว้า
ยื้อโอ๊ต
โรบิน
โอ๊ตยื้อ
กูเป็น กูเป็นซอมบี้
โอ๊ต
เกม
ว้า
ไอโอใช่ป่ะ ผมนึกว่า
ว้า
เฮียเอ้ย
เพื่อนไม่ยอมเข้าวง
เกมอะไรวะทาม
World War Z
โอวาซี